ซึ่งตอนนี้นุนิวออกเพลงใหม่ด้วย
ใช่ครับ
ชื่อเพลงว่าขึ้นใจ
ขึ้นใจครับ
ประเด็นคือ ขึ้นยังไงแล้วนะ
จำฉันได้
โอเคโอเค น้องมาร้องเพลงผมแล้วผมต้องช่วยร้องเพลงน้องด้วย แต่เราไปร้องตรงนู้นเราไปร้องตรงนู้นเลย เราไปร้องตรงนู้นเลย ให้แก๊งมูเตลูนี่เขาดูหลังเราไปสักแป๊บนึง สวัสดีครับสวัสดีครับ มาตรงนี้โอน100น้อยไปไม่ไปหรอก พร้อมนะ
ครับ
ด้วยกัน
จำฉันได้อยู่ไหม คนที่เคยรักกัน จำฉันได้อยู่ไหม หรือวันเวลาพาเธอลืมแล้วลืมหมดใจ ลืมแล้วเคยที่เคยผูกพัน หรือมีแค่ฉันที่จำ ขึ้นใจ
ฝากนุนิวไว้ด้วยนะครับเพลงขึ้นใจขอบคุณนุนิวครับ
ขอบคุณครับ
ส่งเสียงเดี๋ยวผมไปส่งน้องเดี๋ยวผมไปส่งน้องไปด้วยกันไปด้วยกัน
โอ้
คุณเชื่อไหมคุณอยู่ข้างล่างคุณไม่รู้หรอกบนเนี้ยมันไกลจนอ้างว้างเลยอ่ะ ไปด้วยกันไปด้วยกัน รอบหน้าเราทำบอยแบนด์ดีกว่า เราทำบอยแบนด์เลย
ผมไปด้วยครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ครับ